สวัสดีเพื่อนๆ แฟนเพจ cs Startup และ cs Channel ทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการดูแลเครื่องปริ้น Fujitsu DL สามแปดห้าศูนย์ นะครับ เป็นการวิธีดูแลเบื้องต้นนะครับ แต่สามารถทำให้เครื่องปรินเตอร์ของเราเนี่ย ใช้งานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ การดูดกระดาษหรือการโหลดกระดาษดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างครับ
เทคนิคการดูแลเครื่องปริ้น ดี แอล สามแปดห้าศูนย์ นะครับ ในส่วนของ Paper Eject นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวลูกกลิ้ง ในการจับกระดาษ บางครั้งเราใช้ไปนานๆเนี่ย พวกคราบหมึก คราบไข่ต่างๆ เป็นสีดำๆเนี่ยมันชอบมาเกาะ นะครับ มีผลในเรื่องของความ smooth ของการขับเคลื่อนกระดาษ นะครับ เป็นมีผลกับระบบกระดาษหมดเลย พวกนี้เราก็จะทำการ แกะออกมาแล้วก็เช็ดทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ จะทำให้การไหลลื่นของกระดาษดีขึ้น เยอะเลยครับ pattern หรือลูกกลิ้งยางสีดำนะครับ อันนี้คือ pattern ที่ผ่านการใช้งานมาพอสมควรแล้วนะครับ ให้สังเกตนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยมีส่วนสำคัญในการจับกระดาษ เยอะมากนะครับสำหรับเครื่องปรินเตอร์ที่เป็นแบบ Dot Matrix ทุกรุ่นนะครับ ถ้าเกิดว่า pattern มีการสึกหรือสกปรกนะครับ พวกคราบไข่คราบสกปรกเข้าไปเกาะตัวยางนะครับ มันก็ทำมีผลทำให้เวลาเรากระดาษ feed ขึ้นไป นะครับ ติดขัดหรือสะดุดหรือไม่ smooth นะครับ ซึ่ง pattern ตัวนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆลองทำความสะอาดดูนะครับ จะช่วยทำให้การไหลลื่นของกระดาษดีขึ้นเยอะเลยครับ และป้องกันกระดาษติดด้วยครับ สำหรับ Fujitsu สามแปดห้าศูนย์ รุ่นนี้นะครับ ผมได้ทำการถอดอุปกรณ์ภายในเครื่องนะครับ พร้อมที่จะทำความสะอาดตัว pattern เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะลอง clean pattern ดูครับ อันนี้หลังจากผมได้ทำความสะอาดตัว pattern นะครับ สังเกตนะครับ อันนี้ ยังไม่ได้ clean นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ clean แล้ว อันนี้หลังจาก clean แล้วนะครับ เราก็สามารถนำพวกคราบไข่สกปรกต่างๆนะครับ นี่ครับ สังเกตตัวผ้านะครับ ที่ติดตามตัวลูกยาง pattern เนี่ย ออกไปได้เยอะเลยนะครับ ก็ช่วยทำให้การไหลเวียนของกระดาษดีขึ้น จากที่ทำการปริ้นทดสอบหัวพิมพ์นะครับ ก็ออกครบนะครับ ยี่สิบสี่ พิน ทดสอบหัวพิมพ์ สามแปดห้าศูนย์ เข้มคมชัด
ผมฝากติดตามเพจ ซี เอส Startup และ cs Channel ทาง YouTube นะครับ แล้วผมเซียวตู่จะนำเสนอข้อมูลสาระดีๆ ให้เพื่อนๆในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ